ค่ะวันนี้เรามาพักที่โรงแรมเดอะซานี่พัทยานะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกบ้างที่นี่
ไปดูกันเลย
อันนี้นะ
เรามาถึงโรงแรมแล้ว
เรามาเช็คอิน ด้านหน้าก็จะมีเป็นขนมนะครับ
ขนม ให้กินแล้วก็มีน้ำอันนี้อร่อยมาก
แล้วก็มี welcome drink
น้ำสวรสอร่อยมาก
อันนี้เราตักมาแล้ว คนเยอะมาก นี่ดูคน
ดีนะเรามา
เยอะมาก เยอะมาก
ฟ้ายังไม่ได้เลย
พี่โนจะชิมแล้วว่าอร่อยไหม
อะไรวะ เค้กกล้วยไข่เหรอ
อร่อยไหม
เดี๋ยวกินนี่
อร่อยแอนฟิวชิมไหม ฟิวไม่ชิม ไม่มีที่นั่งเลยคนเยอะมาก
เหมือนเค้กกล้วยหอมเลย
เหมือนเค้กกล้วยหอม
ตรงนู้นจะมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็ชั้นล่าง
เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันว่ามันมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เรากำลังจะไป
ตอนนี้ ครับ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกัน
คิดขับค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Kids Club กันนะคะ Kids Club อยู่ที่ชั้น
B
โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตึก B นะคะ อ้าว เด็กๆเข้าไปกันหมดแล้ว
เด็กๆไปกันแล้ว
เด็กๆไม่มีใครรอเลย ขอบคุณค่ะ อ้าว เด็กๆ ตอนนี้เราอยู่ที่
ทำไมเขาเสียงเบากันจัง
อ๋อ ก็ที่นี่เขามีมารยาทนี่ค่ะลูก อันนี้เป็นด้านล็อบบี้ฝั่งตึก B นะคะ ก็บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย มีร้านอาหารจีนด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ มีภัตตาคารอาหารจีนอยู่ใน
โอ้ ยปวดขา
ที่พักด้วยนะคะ ตรงนี้
เดินไม่ไหวเนี่ย เดินเยอะเกินไหม
ลงบันไดไปเลย อันนี้เรามาถึงแล้ว
จะเด็กเกินไปไหม
เบบีมาก เป็น Kids Club ที่ baby มาก Kids Club ที่เราตามหา คือมัน baby มากเลยใช่ไหม ตอนนี้แอนฟิลเจอเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเล่น โอ้
มาม่าหัวใจเสร็จแล้ว
ตรงนี้เป็นส่วนของฟรอนต์นะคะ รับรองด้านล่าง
ดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปว่ายน้ำข้างล่างกันนะคะว่ายน้ำในสระ
แต่เดี๋ยวเราพาไปทัวร์ห้องกันก่อน ตอนนี้เราได้เป็นห้องอยู่ชั้น 5 นะคะ เปิดเข้ามา
นี่อันนี้จะเป็นในห้องน้ำนะคะ
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ
จะมีอ่างแล้วก็มีกระจกอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ
แล้วก็มีชักโครกนะคะ ต่อไป นี่ด้านนี้ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่ ไปว่ายน้ำกันครับ แล้วก็ตรงนี้
ถัดมาจะเป็นที่นั่ง
แล้วก็มี
นั่งพักได้ จะมีมุมมินิบาร์เล็กๆให้ ก็มีตู้เย็น
แล้วก็ ข้างล่างเป็นตู้เย็น
เตียงจะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็มีเตียงเล็กหนึ่ง
คุณแม่
ทีวี
แม่คะอันนี้เป็นชั้นแม่ แล้วก็มีเป็นกระจก
บ้านใหญ่เลย
แล้วก็มีที่นั่งนะคะแล้วก็มีที่ชมวิวด้วยแต่ถ้าใครได้ห้องส่วนตรงนู้นนะจะเป็น
โซนซีวิวเห็นทะเลนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้า
มีกระตู้ด้วย
มีตู้ด้วย แอนฟิวพร้อมไปเล่นทะเลหรือยังโห
แต่ไม่เป็น
สวยค่ะ ไป เดี๋ยวต่อไปเราไปกันเลย นี่ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเป็นคีย์การ์ดอาหาร แล้วก็เป็นบัตรคูปองอาหารเช้านะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราจะลงไปเลยกันไหม
ไป
คลิปแม่ปิดคลิป
ตอนนี้เราเดินมาถึงสระน้ำชั้นบนชั้นแรกนะคะ
แต่ชั้นล่างจะเป็นสระผู้ใหญ่เลยแต่ว่าฟิวเล่นไม่ได้
ชั้นล่างจะกว้างกว่า
ชั้นล่างจะครับมีข้างล่างอีกครับ
ครับ
เราจะเล่นชั้นบนกันไหมหรือว่า เราเล่นชั้นบนไหมหรือว่าชั้นล่าง
โอ้
หมวยดูนี่นะ
ก็กันโป๊ไง ไม่โป๊
นิดหน่อยไม่รู้
ครับ เย็นไหม เย็นสบายไหม
มันคันแบบนี้ ดูไปตรงอื่นไหมตรงนี้มันจะ ไม่เอา
ไม่ลึกไม่ลึก น่ะพี่โนยืนเนี่ยเห็นปะ
ประมาณนี้แล้วอ่ะ
ตรงนี้มันไม่ลึกนะ
ดูดิขาบ้าน
ไม่ลึกไม่ลึกฟิวค่อยๆไปดิ
ดูน้องก็ยัง
เออเขาอยากอยู่แค่นี้แหละสบายใจแล้ว ไม่จมแน่นอน
ไม่มีลอยไม่ได้อะ มันลอย แม่ดูฟิวลอย
ครับ
เอาอยู่ไหน แม่แม่ไม่เล่นด้วยอ่ะ
รอป๊ามาก่อนป๊าไปเอาห่วงยางให้หนูอ่ะ
ทำไม ให้ป้าทำอะไร ป้าทำอะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดำน้ำดำน้ำ เป็นไง ได้ไหม โอเคไหมโอเคไหมโอเค เอาไหนโชว์ใหม่โชว์ใหม่ เอาไหมอ่ะ
พี่โลทำมั่งนี่ พี่โลทำมั่งดำน้ำ
เอาพี่โนด้วยเอา อ๋อพี่โนมาแล้ว อุ้ยชนเบบีแอนฟิลระวังน้องระวังน้องครับน้องเจ็บ <laughs>
ก่อน
ไปแล้วพี่โนไปแล้ว
หายใจไม่เป็นนะมันก็พูดเข้าไป
ใช่
ลึกไหม ถึงไม่ถึงใช่ไหม เล่นล่างดีกว่า นั่งนี่นั่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่โนไปนู่นละ
เริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว จากตรงนี้คือเริ่มเป็นขั้นบันไดแล้ว
อันนี้เป็นส่วนของสระว่ายน้ำชั้นบนนะคะด้านบน มองไปจากด้านนู้นจะเป็นหาดนะคะ ตอนนี้เราอยู่จากด้านบน นี่อันนี้จะเป็นสระจากด้านล่างนะคะแล้วก็ด้านนู้นจะเป็นหาด อันนี้จะเป็นชั้นน้ำตกลงไปนะคะ ตรงนู้นจะตื้นเด็กๆจะเล่นน้ำกันอยู่ทางด้านนู้น ชั้นบน อันนี้เป็นส่วนที่น้ำตกไหลลงมานะคะก็เอาไป ตอนนี้ฟิวกำลังเดินไปที่สระน้ำชั้นล่างนะคะเมื่อกี้เราอยู่ด้านบน ตอนนี้เราเดินลงมาแล้ว
ต้องสีขาวน้อยนะ กันแดดเวลาหน้าไม่ลอก
กันน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องแอนฟิล
หอยตายยังอ่ะ
ยังไม่เดินออกไป
หอยตายแล้ว ไม่เล่นด้วยเหรอจะหนูหน้าเลยนะ ยายไม่เล่นอ่ะสงสารคุณแม่อ่ะ ไม่ได้เล่น ตายแล้ววี
ว่าดิว่ายน้ำต้องลงไปตรงนู้นน่ะไอเด็กคนนั้นเขาจะจมก็มาเกาะกูอีก นี่เขาบังที่
ฟิวบินไปนู่นละ เปล่าเขาบินของเขาเครื่องบินได้ยินเสียงไหมบึ้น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 ไปนู่นละ เอาบินกลับมาวิวบินกลับมา
หาย หายแล้ว
วิวบินกลับมาแล้ว
เดี๋ยวพี่โนจะบินไปหาฟิว พี่หาพี่ให้หน่อยดิ พี่หาพี่ให้หน่อย
อะไร
หาพี่ให้หน่อย
ฮะ
หาพี่ให้หน่อย
สามชุดเยี่ยมันเอามาชุดสองชุด
เอาวิวเอาใหม่ หนึ่งสอง
โอ้ไม่ได้แล้ว กินน้ำเข้าไปแล้ว
กั้นหายใจก่อนเวลาจะลงอ่ะ เอาหนึ่ง สองปึ๊บ โอ้ เขาทำเป็นป้องไว้งั้นแหละเขาทำไม่เป็น เป็นไงมั่งสนุกไหมสระว่ายน้ำ
คือ เล่นไปแล้วแต่เราลืมถ่าย นี่ใหญ่มาก
สระว่ายน้ำด้านล่างจะกว้าง
กว้างแล้วก็
ตรงส่วนของตรงนี้จะ
มีชั้นบน
ลึกอยู่ที่ก็ประมาณ180เซน
แล้วก็ตรงนี้ 170
ขยับเข้าไปตรงนู้นจะเป็น170แล้วก็ตรงกลางตรงนู้นน่าจะเป็นแค่130หรือ120
แล้วก็จะมีข้างบนเป็นน้ำตก
เออ กระบะยังเปียกอยู่เลย
เดี๋ยวเดินเข้าไปแล้วมันก็หยุด
เปียกลิฟต์เอาไปท่าชับไป แอนฟิวสนุกไหม ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ สนุกไหมลูก สนุก หนูยังไม่อยากเลิกเหรอ ใช่ไหมอ๋อ แต่พอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่โอเคไหมครับ
โรงเรียนไม่ได้ครับ
เดี๋ยวหนาว หนาวสั่นไม่สบาย